ขอกราบสำนึกพระคุณพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ไถ่ทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การผูกบุญสัมพันธ์ การผูกบุญสัมพันธ์ที่มีรูปลักษณ์ก็คือเราต้องเดินออกไปชวนคนรับธรรมะ อย่างนี้ก็เรียกแบบมีรูปลักษณ์นะครับ แต่อีกแบบหนึ่งคือการใช้เครื่องมือนะครับการใช้เครื่องมือเนี่ยเพราะว่าเราไปผูกบุญสัมพันธ์ชวนเขารับธรรมะแล้วเขาก็ยังไม่มีบุญสัมพันธ์ พระอาจารย์เมตตาให้3ใบคำขอนะครับคือศาลเทวนาคราชศาลฉุดช่วยวิญญาณแล้วก็ศาลผูกบุญสัมพันธ์นะครับ เราก็สามารถเป็นสะพานบุญได้ ถ้าเรารู้จักชื่อนามสกุลของเขาเนี่ย เราก็เอามาถวายเอากิเลสกรรมวิบากออกให้เขาก่อน เพราะตรงเนี้ยเขายังไม่รับธรรมะเขาจะมีกรรม กิเลสกรรมวิบากอยู่ไงแต่ถ้าคนรับธรรมะแล้วเนี่ยถ้าตั้งปณิธานส่วนตัวมหาอภัยทานเนี่ยก็จะไม่มีกิเลสกรรมวิบาก แต่ถ้ารับธรรมะแล้วไม่ตั้งก็ยังมีนะครับตรงนี้ไม่ใช่ว่ามันเป็นอัตโนมัติหมดมันต้องมีพิธีกรรมช่วย อย่างเรามีญาติพี่น้องที่เราชวนแล้วเขาไม่รับธรรมะเนี่ย เราก็เอาชื่อนามสกุลเขามาที่สถานธรรม เราก็มาถวายมหาอภัยทานคือปณิธานส่วนตัวให้เขา เมื่อลูกหนี้ของเขาทั้งหมดได้รับการอภัยทานเนี่ย เจ้าหนี้ของเขาก็พลอยได้รับอานิสงส์ส่วนนี้ด้วย พอได้รับแล้ว ทีหลังเขาก็จะชวนรับธรรมะง่ายเพราะเขาไม่มีอุปสรรคแล้วไง การที่ว่าการทำบุญที่มีอานิสงส์มากเนี่ย หมายความว่าผู้รับมากนะครับไม่ใช่ว่าเราทำมาก สมมติว่าเราทำมาก แต่ผู้รับคนเดียว อานิสงส์มันจะน้อยแต่ถ้าเราทำคนเดียวอีกหมื่นคนได้รับเนี่ยอานิสงส์ก็จึงมาก ฉะนั้นตรงนี้ การผูกบุญสัมพันธ์ด้วยการถวายใบคำขอผูกบุญสัมพันธ์เนี่ยจึงสำคัญนะครับ พระอาจารย์ก็มาให้ในพระโอวาทนานและแต่ตอนนี้ว่าการที่จะนำมาใช้เนี่ย หลายคนก็ยังลังเลสงสัยว่าเอ๊ะมันไม่มองไม่เห็นน่ะ มองไม่เห็นมันจะเป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้จริงๆนะครับเพราะว่าอย่างใบแรกเนี่ยถอนชื่อจากบัญชียมโลก แรกๆเราก็ไม่เชื่อ ตอนหลังเราก็เชื่อ การใบที่สอง ฉุดช่วยวิญญาณ หลายๆคนเคยเห็นก็เชื่อ ใบผูกบุญสัมพันธ์นี่ก็ยังไม่มีใครใช้ ฉะนั้นก็ ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะใช้อะเพราะว่าการใช้เครื่องมือนี่ดีกว่าทำเองนะครับเหมือนเราโทรศัพท์เนี่ย คุยกันเนี่ยดีกว่าโทรจิตคุยกัน มันทำได้หมดทุกคนคุยได้ทุกคนถ้าโทรจิตเนี่ยมันต้อง มีญาณระดับเดียวกันถึงจะได้นะครับ วันนี้ก็ขอเชิญ ทุกท่าน ผูกบุญสัมพันธ์ด้วยการนำชื่อญาติพี่น้องเพื่อนฝูง มาถวาย ปณิธานส่วนตัวมหาอภัยทานเป็นการผูกบุญสัมพันธ์กับเขาทีหลังเขาหมดวิบากกรรมเขาก็มารับธรรมะง่ายๆเพราะการปกโปรดสามโลกเนี่ย ผู้ที่ช่วยให้คนพ้นทุกข์ คือการทำงานของพระโพธิสัตว์โดยตรง เนี่ยการแก้ทุกข์ให้เวไนยก็คือการปลดหนี้ให้เขา การปลดหนี้ให้เขาก็คือการตั้งปณิธานส่วนตัวมหาอภัยทานนะครับ ครับวันนี้หากไม่ชัดเจนขาดตกบกพร่องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขออาวุโสให้อภัยขอบคุณครับสวัสดีครับ